สวัสดีครับ วันนี้ ผม จะมา สอนลงปลั๊กอิน Minecraft แบบ Bukkit เวอร์ชัน 1.5.2 กันนะครับ ทำอย่างไรนั้นขั้นแรกเรา ต้องเปิดเซิร์ฟนะแล้วเราก็เป็นตัว run เซิร์ฟ เป็นปลั๊กอินแบบไม่ใช่ธรรมดาเป็นปลั๊กอินแบบตอนเข้าเกมมาให้ใส่ register login login อะไรอย่างนี้ เราจะไปลองเข้ากันเลย นี่ก็คือเซิร์ฟผมเองอะ กด refresh โอเคเซิร์ฟเปิดแล้ว ชื่อ Minecraft DSL นี่นะ เป็นแอดอยู่ นี่ใครขออมโซน โอเคยังไม่มีล็อกอินก็ ให้พิมพ์ในเซิร์ฟเวอร์ stop เพื่อหยุด โอเค ในคลิปหน้าจะมาสอน เปิดเซิร์ฟแบบ Bukkit นะครับ ใครขี้เกียจ คลิปหน้าไม่ วันนี้วันศุกร์แหละ ไม่ทำวันนี้ ก็น่าจะทำพรุ่งนี้ใครรอไม่ได้ก็ไปดูคลิปอื่นก่อนเลยนะครับที่เขาสอนเปิดเซิร์ฟแต่ผมจะสอน บางคนอาจจะสอนไม่เข้าใจแต่ผมนี่จะเอาให้ละเอียดพิมพ์ว่า Bukkit นี่เข้าไปใน Bukkit form แล้วก็มาที่ get plugin เพื่อหาปลั๊กอิน นี่นะแล้วเราก็พิมพ์ว่า login นะ login เดี๋ยวพิมพ์ทับ login ทับ log out แล้วก็กด scissor อะไรออกมาเนี่ยนี่ไงก็เขียน login ทับ log out แล้วก็คลิกเข้าไป แล้วก็กดตรงนี้นะดาวน์โหลด กดดาวน์โหลดอีก นี่ นะ หลังจากเราเปิดเสร็จโหลดเสร็จปุ๊บ จะเป็นล็อกอินเป็นตัวเหมือนตัว Java มาใน Bukkit Server ไปที่ปลั๊กอินลากเข้าใส่ run เซิร์ฟ ก็ เข้าเกม
รีแบ็ก40 ดีกรีมันเบี่ยงมาแล้วไง ไปไม่เป็น ก็หลับ วันที่กลับบ้านงานถนนการช้างนี่แหละหลับ ฝนตกเลยหลับ
กำลังเข้าสู่ระบบ อ้าว
ไม่รับรองแล้ว แย่
โอ้ย
เยี่ย
เฟลอีกแล้วครับ โอเค โอเค
รับรองเสียงไฟหมด
ขอโทษนะ เพราะบางปลั๊กอินมันก็ไม่ได้ อิน
มาให้ดูแต่ละที
โหลดใหม่แล้วกัน แจก ปลั๊กอิน
ตอนนี้เราใช้โปรแกรมนี้อยู่
อะ
มาให้ดู
อะไรเนี่ย หาทีละเว็บเลย เอ้ย สอนลงปลั๊กอินแล้วก็ ตะกี้ผมเห็นแวบตานะ เทเจอร์แพ็ค
Google Sheets Google Maps ถูกป่ะ
กดดาวน์โหลดไป โอ้ย ยังใช้ได้อยู่
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนการใช้โปรแกรม Google Sheets มาโชว์เลย
โอเคอะ
เหี้ยคลิปเกมปัญญาอ่อน
ออกไปครับ
นี่
นี่แล้วก็เสร็จก็อ๋อ อะไรนะ อะไรของกูเนี่ย ติงตองและกู
ไม่ได้
พูดกว่าจะเสร็จ
กันนะครับ
ก็
อยาก
ลองแตกไฟล์ดูนะ
มาเล่นเลย
นี่ตอนแตกไฟล์ปุ๊บ มันจะเป็นอย่างนี้ก็เราก็ไม่ต้องไปสนใจมันครับ
ผมจะไปส่วนไหนของโลกผมบอกผมมาได้เลย
อันนี้ลองแตกไฟล์ดูเฉยๆนะ
ไปดูไทยหน่อยว่าไทยอยู่ไหน
โอ้ย เผลอไปคลิกเข้าอีกกู หลายคนอ่ะ แล้วก็ไปใน
เราจะไปที่ไหนกันดีวันนี้
ไม่รู้ นี่ก็เราลงไหมครับแอป Data นะผมจะซูมให้นี่ไหมครับ แล้วคนแตกไฟล์ไปไว้แล้วนะก็ให้เอาไฟล์นี้มาใส่เลยครับ ปิดไป ยังไม่หมด เราต้องหาปลั๊กอินให้เจอ ปลั๊กอินล็อกอิน
ไปที่โรงเรียนวัดป่าประดูนะครับ มาแล้วครับมันมาแล้วครับ ว้าว
อ๋อนี่ครับ
ที่โรงเรียนวัดป่า
BB Smart ครับ
ตรงเข้าไปครับ ตรงเข้าไปครับนี่คือโรงเรียนครับ ที่พ่อไปส่งผมทุกวันนะครับ จอดรถตรงนี้นะครับพ่อปุ๊บผมเดินเข้านี่ปั๊บปั๊บปั๊บ นั่งตรงนี้โมงไหนที่อาคาร8กับอาคาร7อาคาร2ครับนี่คือโรงเรียนวัดป่าประดูจังหวัดระยอง
โอ้ย
จะพาไปดูห้องผอ.นะครับ ห้องผอ.อยู่แถวนี้ครับ
นี่ฮะ
แถวนี้
AUTH นี่เว็บนี้เลยอ่ะ
ครูก็ใช้โปรแกรมนี้สอนตอนเรียนรายวิชา
อ้าว
เขาบอกให้ทุกคนมา
เจ๊ง ค่ามอนแล้วได้เงิน
มาดูโดยรอบ
ตอนได้เงินเป็น
เข้าใจกันง่ายขึ้น
ภาษาเขมรถุย
ข้ามถนนข้ามมาตรงนี้สะพาน ลงมาระยองตอนนั้นในไหนต่อขึ้น จะพาไปดูบ้านลุงรอง
พังหมด โอ้ย เอฟอื่น
นี่นะครับคือศูนย์การค้าแหลมทองระยองไทย
ลิงก์
ศูนย์การค้าแหลมทอง
สวัสดี
จะพาไปดูโค้งเกาะใจชานะ
โอเคอะเว็บนี้
ก็ไกลนะครับ นี่ครับนี่คือโค้งเกาะใจชาที่มีคนตายเยอะที่สุด
ลองเข้ากัน
แยกขนส่ง
2.6.6 แต่มันสามารถใช้กับ 1.5.2 ได้นะครับ หลายคนอาจจะไม่รู้
คือแยกจังหวัดระยอง ครับคือขนส่งแยกขนส่ง นี่คือที่ต่อพรบรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์นะครับ รถมาเรื่อยๆครับ วิ่งมาครับวิ่งมามากระวังไกลมากครับ
โอเค ไม่โหลดไม่ได้วะ
นี่คือ
โอ้โห
ครับกำลัง เป็นเตือนใจอยู่นะ มาครับมาครับบ้านรองฉันหลังนี้ครับ เจอแล้วครับบ้านรอง จะไปยิงนิวเคลียร์บ้านรอง นี่ครับหลังนี้ครับ เลยสระว่ายน้ำมาหน่อยนี่คือบ้านของเรา
โอ้ถ้าไม่ได้ก็ลองโหลดใหม่นะ แต่ผมว่าอันนี้น่าจะใช้ได้
ขนส่งก่อนนะครับ มาไปมาพุทธก่อนไปเมอร์เมดหน่อยเมอร์เมด โอ้ นี่ครับที่ วัดโขดหิน
กดอีก
นี่ครับวัด
กว่าจะได้ครับ
นี่ครับมันอยู่ตรงนั้นมัน
กดตรงนี้นะ ผมมันเป็นอะไรไม่รู้ นี่เป็นแบบนี้ก็
ไม่ขึ้นเลยตั้งแต่วัด
เหมือนเดิมเลย
ไม่ขึ้นครับ
หวังว่าทุกคนคงใช้ได้กันนะ ถ้าไม่ได้ผมจะให้สกายมาคุยกับผมทางไมค์
มาดู
ต่อปากต่อคำกันเลยอะ
นี่เลย
ก็เราเซฟไป
ดาวเทียมไทยคม เป็นโปรแกรมสำหรับนักเรียนไทย
โอเคอะนี่อะรันเสร็จแล้ว แล้วก็ลอง
สี่แยกเรือสำลีครับ
เข้าเซิร์ฟของเรานะ สิบนาทีละ
เรือมาหน่อยครับ
ก็ใครไม่ได้ผมจะให้สกาย ไว้นะ ก็หวังว่าคนจะได้คุยกับผมทางไมค์
พิทยาคาร
นี่อะแบบนั้นก็แบบเนี้ย กรุณาพิมพ์ลี
เป็นโรงเรียนนิยมสุดของความให้ความรู้ของลูกหลาน
เราก็ใส่ไป
และก็ไม่จบ
ผมจะใส่เป็น โอ้โห อ่ะ อย่างนี้ถ้าเกิดมันเด้งก็หมายความว่าใส่ช้าเกินไปนะครับ
วันนี้ครับนี่คือศาลากลางจังหวัดระยอง ออกมาอีกครับ
โอเคอะแล้วก็
ไป
น่าโอเคอะ
นี่คือสี่แยกมาบตาพุธนะครับที่
ไม่มีแล้วนะ
ที่สุดตอนนี้
ผมก็ต้องขอตัวไปแล้วล่ะ ขอให้ทุกคน เปิดเซิร์ฟอย่างสนุก เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสอนเปิดแบบบัตรกีแล้วกัน โอเค